โอ้โหนี่แค่เสียงดนตรีนะเนี่ย ชิงฉับกลับแตรมาเลยส่งเสริมความเป็นไทยสุดๆเอาละครับผู้ชมครับและนี่ก็คือเกม Home Sweet Home นะครับเป็นเกมสยองขวัญฝีมือเพื่อนร่วมประเทศเราอีกแล้วนะฮะ ผมเกลียดที่จะพูดอย่างนี้จริงๆเลยนี่กูต้องเจอผีไทยอีกแล้วแหละอันนี้เป็น demo มาให้ทดลองเล่นเหมือนเดิมนะครับก็ได้สิทธิ์มาเล่นก่อนนะครับต้องขอบคุณทางด้านผู้พัฒนาด้วยนะฮะส่วนสำหรับใครที่อยากลองเล่นนะฮะเดี๋ยวติดตามข่าวสารหน้าเพจหรือเว็บไซต์ของเกมนี้ได้เลยลิงก์อยู่ด้านล่างนะฮะรู้สึกว่าเดี๋ยวก็จะปล่อย demo มาให้เล่นกันอย่างแพร่หลายแล้วนะครับ โอเคทีนี้ก็เป็นหน้าที่เราที่มาดูว่าเกมนี้ มันมีดีขนาดไหนกันแน่นะครับ ผมเก็บกุญแจไปแล้วนะไม่หล่นแน่นอน
Wake up.
ที่รักตื่นสิ โอ้เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะ
Oh, my head hurts.
เจ็บหัวจังเลย
Too much booze last night.
เมื่อคืนดื่มเยอะไปหน่อย มันสายแล้วนะ
Okay.
โอเค
I'm up.
ผมตื่นแล้ว โอ้แต่ซับตัวเล็กไปหน่อยนะ
Jan, is that you?
ใครนะเจนนั่นคุณหรือเปล่า
Where the hell am I?
นี่ฉันอยู่ไหนเนี่ย
I thought Jane was here, but
ฉันนึกว่าเจนอยู่นี่
never mind. I gotta get home.
ไม่เป็นไรฉันต้องกลับบ้าน โหนี่มัน ที่ไหนคอนเสิร์ตเอาละครับ นี่มันเป็นที่ไทยฮะอันนี้ที่ไทยแน่นอน ดูจากสภาพ interact เปิดประตู
What are all these things?
นี่มันอะไรกันเนี่ยผมไม่รู้ผมก็งงเหมือนคุณนั่นแหละชิบหายแล้ว โอ้โหทำไมมันมืดขนาดนี้มีไฟฉายบ้างไหม อันนี้กด C ครับก้มนี่ไงพูดถึงไฟฉายไฟฉายเข้ามาครับ เอานะเอานะ เฮ้ย
Huh.
ไม่ได้แดก
Flashlight. Cool.
flashlight เยี่ยมเลยครับ แสดงว่า กด F ปอแปะปอแปะเลยฮะ สถานที่มันแบบเป็นกด F เปิดเห็นไหม เปิดก่อนเป็นอีกเอ้ยเป็นก่อนสอนอีก นี่มันเนี่ย รูปคนไทยนะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมจ้า อะไรอะแสดงว่าอี ฝรั่งนี่น่าจะเป็นฝรั่งนะ ตื่นมามาอยู่ที่ไทยครับ งงอะสิ เฮ้ยขอคำปรึกษาได้นะเรื่องผีไทยอะเรา เชี่ยว
Where am I?
นี่ฉันอยู่ที่ไหนอยู่ที่ ไทยครับ
How can I get out of here?
จะออกไปได้ยังไง ไม่รู้ตรงนี้มีช้างครับมีเครื่องปั้นดินเผาเนี่ย ครก ส่งเสริมความเป็นไทยสุดๆโอ้โหผม อยากเดินต่อแต่ไม่รู้ว่าจะเจออะไรหรือ โอ้ยเสียงพระสวดอะ เสียงพาสวดคุณผู้ชมครับอยู่ในห้องเนี้ย ไหน ไม่มี คุณนั่งก่อนละจังหวะนี้วิทยุเหรอ จริงเหรอ เฮ้ยไหน อะไร กูปิดก่อนเดิมอย่าสวดอย่าสวดโอ้ย เกลียดเสียงอย่างนี้จริงๆเลยอะ เนี่ยพอเล่นผีไทยมันก็เป็นอย่างเงี้ยมันเป็นซะอย่างเงี้ย เอ้า พี่ มันล็อก มันล็อก
It's locked?
ล็อก ยังไงดีทีเนี้ย พี่ครับ กลับเหรอ กลับเหรอโหต้องเจอจะไปกินแล้ว โอ้ยไม่เจอ เปิด ต้องเปิดเหรอ กูไม่เปิดหรอกใครจะไปเปิดวะ จะมาสั่งฟังจะสั่งก็มาวะใคร จะมา
This is more than 10 years ago.
นี่มัน10 กว่าปีที่แล้วเลยนะ1996มันมีอ๋อนี่ไง นักศึกษามหาลัยหายตัวไปอย่างปริศนา นักศึกษามหาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งในกรุงเทพหายไป2 วัน ตอนที่เจอล่าสุดคือเธอขออนุญาตกลับบ้านก่อนเวลาอ้างว่าปวดท้องอ่านต่อนะจะ ของมึงขยันหล่นจังเลยเนี่ยแล้วอยู่ตั้งนานไม่เคยหล่นมันหล่นตอนกูเล่น ก็ประมาณนี้ครับนักศึกษาหายตัวไปนะฮะ
A key.
โอเคกุญแจห้องว่ะ จังหวะนี้ซูมได้7840เฮ้ย ได้อยู่อ่ะนี่เราอยู่ที่โรงแรมกันเหรอ อย่านะ ผมเคยอยากจะออกไปจากที่นี่ อุ้ยต้องมากดตรงลูกบิดซะด้วย ควันฟุ้งเลยนะ
It's chilly in here.
ในนี้เย็นจัง
Creepy.
หน้าขนลุก มันจะมีอะไรตามหลังเรามาไหมวะ ไม่มีทำเป็นเล่นไป
Hey. You.
มึงอย่าไปทักมึงอย่าไปทัก
Hey! Can you hear me?
กูบอกว่าอย่าไปทัก ไอ้ฝรั่งไม่รู้เหรอ มึงไม่เข้าใจใช่ไหมคำว่าผีไทยอ่ะ ฮะ ไม่เข้าใจใช่ไหม โอ้โหบันไดว่ะ กดเขาให้เราวิ่งครับเขาให้เราวิ่งฮะ มันจะวิ่งหนีอะไรก็เป็นได้นะอู้ข้างล่างไฟสีแดงว่ะ ไอ้ฝรั่งเอ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึง อะไรอ่ะ โอ้ยไอถุงขยะเมื่อกี้ใช่ไหม เอ้ย เล่นแล้วมึงโดนเล่นแล้ว ประตูข้างล่างว่ะที่ดังเมื่อกี้ นี่ไงถุงขยะหล่นลงมา โดนเล่นแล้วไหมล่ะ
Thought it was something else. It's just a garbage bag.
คิดว่าอะไรก็แค่ถุงขยะก็แค่เหรอฮะ ไม่รู้อะไรซะแล้ว นั่นไง มึงอย่าไปทักมันอีกนะมึงอย่าไปทักมันอีกนะ
Wait!
นั่นไง ไม่ต้องไปเรียกมัน โอ้ยตามไปเงียบๆเถอะ ไม่มีครับตรงนี้ ประตูอีกแล้ววะ ฮึบ เอาละสิห้องอะไรอีก
Ah, damn. Where did she go?
เธอไปไหนแล้วจะใช่คนที่หายตัวไปแล้ววะภารกิจปริศนา โอ้ยขอนั่งอ่านก่อนได้ไหม โอ้ยตายตาย ไปแล้วนะ
What? That's blood!
เอ้าเลือด what อุ้ยห้องเปลี่ยนเฉย โห คือ ในฐานะที่เป็นฝีมือ ผมต้องบอกไว้เลยว่าเข้าท่านะ เฮ้ยทำไมเสียงเงียบ มีรอยเท้าด้วยว่ะ กำลังจะบอกว่าเกมนี้มันฟังดูเข้าท่าเว้ย กลัวจริงๆเนี่ย
What's happened here? Where's the exit?
เกิดอะไรขึ้นทางออกอยู่ไหน ทำไมคนเราชอบหาแต่ทางออก ทำไมไม่หาทางเข้ากัน ไอ้ผีมันเดินมาทางนี้ครับผู้ชมครับ รอยเท้านะฮะแต่ตรงนี้ไม่มีแล้ว โอ้ย ไฟฉายก็ไม่ค่อยจะสว่างเลยฮึบไม่มีนะข้างหลัง ชะแวบไม่มีนะ กับ
Hey, you!
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
Can I ask you something?
เฮ้ยมันเดินเข้ามาเองมัน จะไปถามอะไรมันนะไม่เอา
Oh my god. What the fuck is this?
อะไร เฮ้ยเดินมาเหรอเฮ้ยอย่าพึ่ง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 
Shit!
เอามึงไงเฉพาะเจ้าหน้าที่กูเข้าได้ไหมล่ะกูขอเป็นเจ้าหน้าที่ชั่วคราว หลบได้เหรอโอ้โหมันเอาลาส โอ้ยมาพร้อมดนตรีอะ เงียบเงียบอย่าหัวเราะ อย่าหัวเราะ เฮ้ย
What was that?
นั่นอะไร มันวาร์ปทะลุกำแพงได้ ด้วยเลือดเนี่ยน่ะเหรอ เฮ้ย
Damn! Where the hell am I?
เวน นี่กูอยู่ไหนกันแน่เนี่ย ตรงนี้ก็มีแสดงว่ามาจากทางนี้ครับโอ้ โห
Where's the way out?
ทางออกอยู่ไหนนี่มีปลั๊กสามตาด้วย เนี่ยทางเข้าทางออกมันเลยเว้ย เฮ้ยโคตร โอ้โหแทบจะไม่อยากเดินต่อแล้วฮะ ช่วงนี้ สุดจริงอันนี้สุดจริง เฮ้ยอะไรอีกอ่ะไฟจะดับเอานะ อีหนูเวน ต้องบอกเลยว่า
I can't open it.
เปิดไม่ได้
It's chained.
มีโซ่คล้องไว้ อยู่
Maybe I can find something to cut it.
มันหาอะไรมาตัดโอ้เหมือน ได้เล่นเอาลาสลงไปด้วยอ่ะ เฮ้ยอันนี้อะไรลิฟต์เหรอ โอ้คุณผู้ชมครับผมว่า มันต้องมีอะไรโผล่ขึ้นมาแน่เลยว่ะเชื่อผมไหมเชื่อผมไหมลองพนันกันดีกว่านะ ต้องโอ้ยมันดึงอะไรขึ้นมา อุ้ยตุ๊กแกตุ๊กแก เฮ้ย เฮ้ยนี่ไงที่ตัดเหล็ก เอาเลยเงย โอ้โหตุ๊กแกครับตุ๊กแกครับอันนี้ เฮ้ยอะไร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 มาเหรอมาเหรออู้มันจุดวาร์ปมันอะ ผมว่าต้องรีบไปว่ะเอาตรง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 เลยนะ ตัดดิเร็วเร็วเร็วๆมันจะมาแล้วปิดประตูให้กลัวยุงเข้าชิบหาย อย่ามานะผมว่าผมรีบไปดีกว่า อย่าพึ่งโอ้ อย่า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 มาจริงเหรอมา ไม่มาหรอกเร็วๆรีบไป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  ปิดประตูให้ด้วยโคตรแจ่มโอ้ยยังจะเจอมันมาดักหน้าเนี่ย โอ้ยตายตาย เปิดไม่ได้มันเดินเข้าห้องนี้ไปครับ เราควรตามเหรอ ห้องหน้าเราไปไม่ได้ละ โอ้โหตู้นี้หลบได้แน่ๆเลย ห้องน้ำครับโอ่ง ใครเอาโอ่งมาอยู่นี่เนี่ยอ้าวแล้ว เฮ้ยหลบในโอ่งเหรอ หลบในโอ่ง <laughs> บ้านผีปอบ โอเค โอเคหลบในโอ่งได้เรารู้แล้วฮะ element ว่ะนี่เขาเรียก element นะเฮ้ยเหยียบอะไรวะ โอ้โหการซ่อนแอบแบบไทยๆฮะ บ้านผีปอบมาเลยครับอันนี้ <laughs> สุดยอด ห้องน้ำ โถ่เอ้ยแสดงว่าห้องเมื่อกี้อาบโอ่งครับ แหมเอาไก่ลงไป ย่างได้เลยอกไก่อบโอ่งโอ้โหพูดแล้วหิวเลย เสียงอะไรไม่ได้ยินเมื่อกี้หมดแต่พูด ไม่เป็นไรฮะเราเข้าห้องนี้ก่อน <sighs> หลังเตียงนี่มีแล้ววะทำไมแต่ละห้องเขาแบบโดนรื้อหมดเลย คนจีนแน่นอนเนี่ยอัวชอบรื้อ อันนี้ก็เล่นได้เหรอทางซ้ายนี่ไปไม่ได้ครับขวาไปได้ว่ะเพื่อน โอเค เฮ้ยห้องนี้อยู่ดีมาก เหมือนเพิ่งมีคนย้ายออกไปเองเหลือจะมีคนอยู่ด้วยซ้ำเนี่ย ชุดเหมือนชุดนักศึกษาเลยมาดูผมหาทางหนีทีไล่อยู่อะ ไอโอ่งตรงนั้นต้องจำให้ดีครับเพราะว่าเราวิ่งกลับไปแอบได้เผื่อเจอนะ อันนี้คือปลอดภัยไป ทำไมเพลงดับอะ ทำไมเพลงดับเอ้าตันอีกเวน ไม้
This wood's blocking the way.
แผ่นไม้มัน blocking the way ไหมครับทำไงอะ ต้องหาอะไรมา กระทุ้งมันเหรอ ผมรู้สึกท้อแท้มากเลยเอาตรงๆเลยนะ นี่แค่ demo นะเพื่อน เพื่อนยาก ทางผู้พัฒนาครับ จะใจร้ายกับผมขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ย แล้วจะเอาอะไรมากระทืบมันได้วะเอาตีนถีบไม่ได้เหรอ ไม่ได้ครับไม้มัน แปะแบบอย่างนั้นต้องหาอะไรมางัดอะดิ ทางนี้เข้าได้ว่ะ เอาละฮะเพลงเงียบมากผมว่าต้องเจอแน่ๆ อันนี้หลังเตียงว่ะหลบได้เหรอ โอเคมีที่หลบอีกที่หนึ่งครับ ห้องน้ำเปิดไม่ได้ ห้องนี้ห้องอะไรวะ โอ้ยเหมือนเหยียบอะไรอยู่อะเลือดแน่นอนครับมีเลือดอยู่ในนี้ เฮ้ยนี่โอ้แฉลงว่ะ งานนี้ละมึงเอ้ย เฮ้ยอะไรอะ อี เฮ้ยมันมีเสียง เหล็กด้วยเหรอ ว้าวมันเป็นเหล็กเหรอ เฮ้ย ไปยังวะ ไป ไปแล้ว อย่านะอย่าจำสแกร์ ได้โปรด please โอ้แต่ดูใกล้ๆแล้วเป็นชุดนักศึกษาแน่นอนฮะอันนี้ ชุดนักศึกษาฮะ ผีผู้หญิง น่าจะเป็นคนที่หายตัวไปแน่นอนน่าจะนะอันนี้ อ๋อ โอเคเราได้แฉลงมาแล้วครับงัดเลยอันนี้ เอาเข้าไปเร็ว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 เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมา โอ้โหให้ไวกว่านี้นะไหมเนี่ย faster faster dude โอเค อยู่ใน โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว หายใจไม่ออกครับหายใจไม่สะดวกมาอยู่ในนี้นะ ไม่ใช่แค่เองตูก็เหมือนกันเนี่ย <laughs> อุ้ยอย่าเพิ่งไอดิวะ อย่าไอ ก็บอกว่า อย่าไอไงนั่น เฮ้ย
What's that sound?
เสียงอะไรอ้าวรอบนี้เราได้ยินแล้วฮะ รอบนี้ <gasps> โอ้ ตุ๊กตาใครวะ โอ้ยร้องไห้ว่ะ โอ้ยเกลียดเกลียด เกลียดจริงเกลียดจังอันนี้ โอ้ยน้องเอ้ยจะเศร้าไปใหญ่ พี่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย เฮ้ย โอ้โหนี่อะไรคือเลี้ยงกุมารด้วยเหรอ โอ้กุมาร2ตัวครับอันนี้ ตายละนี่ก็แวะมาห้องเขาเลยดิ อย่าไปกวนเขาเลย อาจจะไม่นั่นไงไม่อยู่แล้วครับ โอเค อย่านะอย่าห้อยหัวลงมาหรืออะไรก็ตาม โอ้ นี่อะไรอะ ตุ๊กตา ตุ๊กตา2ตัว มัดรวมกันครับ เฮ้ย อันนี้คืออะไรกอดกันแล้วก็ มัดด้วยสายสิญจน์นะฮะ โอเควูดูอ๋อเล่นวูดูเล่นของครับ โอเค ก็เหมือนกับการทำให้คนอื่นมารักเราอะโดยการใช้ตุ๊กตา2ตัวนะครับเป็นตัวแทนผู้หญิงอีกอันนึงเป็นผู้ชายนะครับแล้วก็ไปเอาของของคนที่จะทำให้เขารักเราอ่ะเช่นเล็บหรือว่าเศษเส้นผมแล้วก็เอามามัดด้วยกันการที่จะทำให้สำเร็จเนี่ยต้องให้ปรมาจารย์เสกคาถาด้วยแล้วก็เอาหุ่นนี่ไปวางไว้ใต้หมอนของเขา ก็จะสำเร็จนะครับ โอ้สุดยอด ขนลุกเลย แสดงว่า พี่แกกำลังเล่นของอยู่หรือไม่ก็โดนของสองอย่างนี่นะอันนี้หลบได้นะ นี่คือที่ที่เราต้องจำไว้โอ้ย
Shit!
เวนจริงๆ ไม่เห็นหรอก ไม่เห็นหรอก อุ้ย ไปแล้วเหรอเฮ้ยอย่างไวเลยฮะดอกนี้ เฮ้ยมันสุดยอด
What the hell?
What the hell อีกแล้วมีแต่คำเนี้ยไม่รู้หรอก
Oh!
ใครจะไปรู้ว่าเดินผ่านเลือด โอเคเปิดได้ครับ ต้องปิดให้เขาด้วย เดี๋ยวเขาตามมา อันนี้ก็ที่หลบอีกแล้วอ่ะ พอมีต้องอนุมานไว้ก่อนเลยว่าเจอแน่นอนอันนี้สิ่งที่ได้มาจากการเล่น Outlast นะฮะ ต้องระวังตัวเองจริงๆครับ อันนี้อะไรอ่ะ เบรก เกอร์
Circuit breaker?
เบรกเกอร์ครับ
This could be the way out.
เป็นทางออกหรือเปล่า เฮ้ยเสียงดังปะเนี่ยเสียงดังปะเนี่ย ผมว่ามันนั่น
Shit, the door's jammed.
เดเอ้าประตูติด อะไรวะ ติดอะไรอ่ะ เปิดไม่ได้แล้วโอ้โหก็ว่ามันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกเพื่อนยาก นี่เอาพังเหรอ
If I can get this to work,
What ถ้าทำให้นี่มันใช้งาน ได้
I can get out of here.
ก็คงออกจากที่นี่ได้นะฮะ Electrical Room ห้องนี้แหละผม
Damn, she's coming back!
เข้าไม่ได้ ไง คุณต้องมานั่งลงอีกแล้ว โอ้ยน้อง น้องกลับไปเรียนเถอะ น่ากลัวน่ากลัวจริง โอ้ย คือเอาลาสอะ อย่ามาหยุดตรงนี้นะ ไป คือเอาลาสมันหลอนน่ากลัวในระดับหนึ่งแต่ว่า คือ ทางด้านผีหรือตัวประหลาดอะไรพวกเนี้ยมันยังไกลตัวเราอะใช่ไหม แต่เนี่ย นี่ ผีบ้านเราเลยนะเว้ย แล้วมาไล่เราอย่างเงี้ย โอ้โห ทวีคูณชิบหายมันไปหรือยังอะผมไม่แน่ใจเลยเว้ยผมไม่ได้ยินเสียง คือเสียงแห่ๆมันยังอยู่อะ แต่มันไปหรือยังล่ะ <laughs> ผมสมองโล่งมากตอนนี้เอาตรงๆผมคิดอะไรไม่ออกแล้ว ออกแล้วกันครับ นี่ไงแสดงว่าอยู่ในห้องนี้ ใช่ไหมสิงอุ้ย พี่ครับ น้อง น้องกลับไปเรียนนะน้องเชื่อพี่กดคลิกขวาค้างแล้ว เลื่อนขึ้นอ๋อมันพีคอย่างนี้ได้นี่เองมัน ไม่เอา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  ไม่เห็นหรอก ไม่น่าเห็นครับเราเนียน นี่ไงแล้วเราก็พีคอย่างนี้ใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยเห็นเหรอเฮ้ยจริงเหรออย่าพึ่งอย่าพึ่ง หลบเลยดิความเนียนเท่าไหร่ให้ทาย มันไม่ได้ตามมาจะบ้าเหรอ โอ้ เดี๋ยวผมว่าต้องจุกอ่ะ ต้องจุกผีครับแล้วก็ ไปเอาอะไรก็ตามที่ทำให้เบรกเกอร์มันใช้ได้กลับมาครับ นั่นคือโอ้ยเขาอยู่นี่เขาอยู่นี่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอเค เราค่อยๆไปครับเราดูว่าเรียนรู้ว่าเขาเดินยังไง <laughs> แล้วเราค่อยเดินตามหลังเขายังอยู่ปะวะ ไม่อยู่แล้วนะเขาเดินผมว่าเขาไปละ นี่ไงนี่ไง นี่ไงมันเขาอยู่ขวาเราเขาอยู่ขวาเรา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ใช่ตรงนี้ไหมไม่ใช่โอเค หวังว่าเขาจะไม่หันมาหันมาเฉย ตรงนี้ได้ปะเนี่ยตรงนี้เนียนปะเนี่ย โอ้ ก้มก่อน เดินขวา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 กูขอบคุณมากเลยที่มึงเดินมาทางนี้ อีปังเนี่ยกูเนียน กูเนียน สเต็ปการจุกนั่น เดินเป็นวงแน่ๆเลยเดินเป็นวงเดินเป็นวง เป๊ะเป๊ะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โอเคนี่ไงเฉพาะเจ้าหน้าที่ผมว่าห้องนี้แหละผมว่าห้องนี้แหละโอเคปิดให้ <sighs> หุยตู้หลบเพียบอ่ะ บอกเลย นี่ไง
A fuse.
ฟิลนานเรียบร้อย ฮะ
Yeah, got it.
การ์ดเด็ดครับแล้วก็เอาไปตรงนู้นแค่นั้นก็แบบใครเปิดทำไมอ่ะ มาปะเนี่ยมาปะเนี่ยเดี๋ยว โอ้โหใครเปิดบทสวดเฉยเลยอะ แต่มันเป็นนะโมตัสสะนะ สวดแล้วควรไม่เจอผีดิใช่ไหม เสียงหลงแล้วเนี่ย โอ้ยสติผม ไม่อยู่แล้วตอนนี้ มันไม่น่าจะอยู่ ไม่ใช่ผีนะหมายถึงสติผมเนี่ย ไปไหนแล้วอ่ะจะเปลี่ยนแพทเทิร์นเดินนะวะ ไปไหนแล้วโอ้อยู่ข้างหน้าเราข้างหน้าเราข้างหน้าเรา ไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอก จำผิด จำผิดโอ้เช็ด เช็ด come on นี่ผมเล่นไปกี่นาทีแล้วเนี่ยเวลาอยู่ไหนโอ้โหเพิ่ง20 นาทีเองเหรอ นี่ผมนึกว่าเล่นเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย โอ้ย มันบีบจิตใจผมเหลือเกิน เอาละมึงเอ้ยโอเค รอให้เขาเดินมาฮะ เห็นช่องซ้ายไหม นี่ครับ นี่เห็นขาปะเดินผ่านไป แล้วเขาก็จะเดินไปทางนู้นครับข้างหน้าเรา ใช่ไหมเราจะอ้อมไปทางขวา อย่ากลนอย่ากลนอย่ากลน เฮ้ยนี่แหละ น้องหนูเราเอง ทางนี้เอาตันอีกต้อง เดินมาทางนี้ฮะ ไปไหนแล้วไปไหนแล้วเรียบร้อย ฉลุย ไปยัง เนี่ยแหละจุก อิสราเอลจุก master โอเคไหนๆก็มาแล้วอย่าให้พลาดครับ ปิดนะปิดนะ โอเคเร็วๆเร็วๆรีบรีบรีบแล้วก็อย่าเสียงดังด้วยอย่าเสียงดังผมว่ามันต้องเสียงดังแน่เลย นั่น นั่นโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวกูหลบก่อนแล้วกัน กูตายตายตาย มันพังประตูมาเหรอ ไม่น่าใช่ อ๋อเปิดเสร็จแล้วโอเคครับไปแล้วนะไปแล้วนะ อย่านะโอ้โหมันจะง่ายขนาดนั้นเหรอเพื่อน เพื่อนถามจริงนั่น นี่ไง warp ประตู warp มันอยู่นี่ครับประตู warp มันอยู่นี่ฮะ แล้วโอ้โหศาลเจ้าเฉยเปิดประตูนั่น
Fuck!
อย่า อย่าพาชุบด้วย
Fast, fast, fast!
เร็วเร็ว เร็วกว่านี้เร็ว หน้านี่กระแทกเลยนะหัวขมำเลยเวรกรรมวิ่งครับวิ่งครับวิ่งครับอย่าอย่า มันกินแล้วมันกินแล้วมันกินแล้วโอ้โหแม่งวิ่งด้วยแม่งวิ่งด้วยเร็วๆวิ่งกันมันไวกว่านี้
Leave me alone!
ยังไม่มีอะไรแต่มึงวิ่งแค่นี้ไอ้
Yes,
ป้ายแค่
that's the way out.
นี่ไงทางออกทาง
No!
โอ้ shit โอ้ shit
Where did she go?
เธอไปไหนแล้วเธอไปไหนแล้วอุ้ย ผมเดินไม่ได้แล้วครับ ผมเดินไม่ได้ ขอบคุณที่เล่น demo ตัวเกมเต็ม จะวางจำหน่ายปีหน้านะครับ ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดาจริงๆนะสำหรับเกมนี้ มันจะมีเรื่องของเนื้อเรื่องแล้วก็ puzzle มาให้ติดตามด้วยนะ โอ้โหอย่างกับเล่น Outlast โอเคครับ ไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยแล้วก็อยากให้ช่วยสนับสนุนกันด้วยนะครับสำหรับเกมดีๆแบบนี้เพื่อให้เป็นกำลังใจแก่ผู้พัฒนานะครับก็ใครที่อยากติดตามหรืออยากสนับสนุนก็ลิงก์ด้านล่างนะฮะมีครบไปหมดแล้ว คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้เผื่อว่าผู้พัฒนาเขาจะมาอ่านแล้วก็นำไปพัฒนากันต่อนะครับ ส่วนผมขอตัวลาไปก่อนในค่ำคืนนี้ See you again yesterday อย่าลืมไปร้อนในนะครับเชียร์เพียงครับผม